คะแนน AnTuTu ของรุ่นนี้อยู่ใน rate เก้าแสน นะครับ ตัวนี้ที่ผมทดสอบมานี่ เก้าแสนหก เลยนะ คะแนน ซี พี ยู สองแสนห้าหมื่น นี่นะครับ Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultimate คะแนนของ จี พี ยู สองแสนสามหมื่น ตัวนี้ Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก เมม สองแสนหนึ่ง โอ้โห เมมนี่อย่างเยอะ สำหรับแรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ในส่วนของ ROM ก็จะเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แล้วก็ ยู เอ็กซ์ นะครับ Android สิบสี่ ตามนี้เลยนะ ในส่วนของ Storage Test ที่ผม test มาเกือบ เก้าหมื่น นะครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มาดู Multi Touch Test Multi Touch ของรุ่นนี้ สิบ จุด ตัวนี้ Touch Sample Rate สามร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์ touch ไหลลื่นเลยนะ ดูดิ สำหรับ gyroscope ของรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่หน่วงนะครับ จากที่ผมทดสอบมา gyroscope ดีมาก มีความรู้สึกว่าเหมือนค่ายผลไม้ที่ผมเคยใช้เลยนะ อืม ดูดิ เรียกว่าอย่างลื่นนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการทดสอบเล่นเกมกันบ้าง ก็จะมี อาร์ โอ วี พับจี Call of Duty แล้วก็ Genshin ก่อนที่จะเล่นเกมเดี๋ยวผมให้ดู X-Boost ก่อนนะ นี่ X-Boost นะครับ ก็จะมีในส่วนของโหมดประหยัดพลังงาน โหมดสมดุล โหมดประสิทธิภาพ ดูนะ มีระบบป้องกันภาพสั่นไหว มี Super Boost การควบคุมระดับ e-sport และตรงนี้นะครับ การชาร์จแบบบายพาส นี่มีด้วยนะ การเล่นเกมหน้าจอดับมีนะครับ โอ้โห เรียกว่าครบเลยนะ มีปิดการใช้งานภาพถ่ายหน้าจอที่ สาม นิ้ว มีการปรับปรุงกราฟิก มีคลาสสิกนะ มีสีสัน อ่อนนุ่ม สมจริง นี่ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ มีตัวเปลี่ยนเสียง นี่ เสียงผู้ชาย ผู้หญิง เด็กชาย เด็กหญิง มี Magic Button มือถือถ่ายรูปนะครับ แต่ฟังก์ชันเกมเนี่ยเรียกว่าครบ คราวนี้มาดูในส่วนของการเล่นเกม อาร์ โอ วี กันบ้างนะครับ ในส่วนของคุณภาพกราฟิกเนี่ยผมจะปรับสูงสุดตามนี้เลยนะ แล้วก็ frame rate เปิดสูง จากที่เล่นมานี่ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ แต่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะ
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ในเรื่องของ touch นี่ไม่เจอปัญหานะครับ touch นี่ดีเลยนะ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่จิ้มจิ้มจิ้มช่วยช่วยตบนะ
Ultimate.
อ้าวแลกกันสิอ่า อุ๊ย โอ้โห เรื่องลุมขอให้บอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โห เป็นไง frame rate นิ่งไหม frame rate แตะ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะทุกคน
ค่อยๆเรียนรู้ไป ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
Get over here. Legendary. Shut down. Where you go? You have defeated an enemy.
โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
อือหือ ดู frame rate ห้าสิบเก้า หกสิบ
Legendary. Double kill. Triple kill.
จบเกม โอ้โห เล่นสนุกมากทุกคน
Victory!
จริงๆ เขาน่าจะให้เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ใช้ชิปตัวเดียวกันเลยนะกับ Infinix จี ที ยี่สิบ Pro ห้า จี ตัวนี้ยังไม่ได้อะน่าเสียดายเหมือนกันนะ เล่นลื่นสัมผัสดีนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ พับ จี กันต่อเลยทุกคน มาที่ พับ จี Mobile เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อนนะกราฟิกสูงสุดนี่คือ Ultra เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ frame rate เป็น Ultra เดี๋ยวผมจะปรับเป็น เอช ดี อาร์ เอส ดี แล้วก็ frame rate สูงสุด เฮ้ย มาทดสอบ gyroscope กันนะครับ ดูนะ อือหือ อย่างนิ่งอ่ะ ลื่นด้วยนะทุกคน ดู โอ้โห เรียกว่าไม่หน่วงเลยนะ ดูดิ อือหือ ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่ ต้องเรียกว่าดีเลยอ่ะ ไจโรสโคปนี่คือดีเลยทุกคน ในส่วนของ frame rate ตอนนี้ขึ้น ห้าสิบเก้า นะครับ โหชอบจังเลย ดูดิ อย่าง smooth อ่ะ นี่ อือหือ เป็นไง gyro ดีไหม มาที่ Call of Duty Mobile คุณภาพกราฟิกต่ำ frame rate Ultra กราฟิกกลาง frame rate สูงสุด กราฟิกสูง frame rate สูงสุด กราฟิกสูงมาก frame rate สูงสุด ผมจะเลือกเป็นคุณภาพกราฟิกต่ำแล้วก็ frame rate Ultra ตามนี้เลยนะ มาเช็ค frame rate นะครับ frame rate ได้สูงสุด เก้าสิบ นะครับสำหรับเกม Call of Duty Mobile นี่มาดูกันลื่นไหม โอ้ย
Need backup.
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
Enemy down.
We've taken the lead. U A V online.
Target down.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
Target down.
We've taken the lead.
Tango down.
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Enemy in sight. Need backup. Enemy down.
Stealth chopper on standby.
Changing mag.
Stealth chopper inbound.
Tango down.
Taking the lead. Keep on them.
โอ้โห
Target down.
Tango down. Targets in sight.
จบเกม frame rate ไม่ตกเลยอ่ะ แตะแปดสิบไปปลายตลอดเลยนะ นี่ดู replay โอ้โห เสียงบีบตรงบีบแต่นี่มากันเพียบ <laughs> มากันให้ลืม มาที่ Genshin Impact ในส่วนของคุณภาพกราฟิกนะครับ ผมปรับสูงสุดแบบนี้ แล้วก็เปิด หกสิบ frame rate นี่ดูนะ มา เดี๋ยวลองมาลุยกัน ลองดูนะครับ แผนที่ใหม่ <laughs> อืม แปดหมื่น โอ้อยากได้อะตัวนี้ <laughs> สุ่มไม่ได้สักทีอะทุกคน นี่ดู โอ้โห อยากจะเล่นเซิร์ฟ เท่ไหม
Show me your moves, shall we?
โอ้โห ตะการตา ดู อือหือ เล่นได้แบบอย่างลื่นน่ะ เป็นยังไงบ้างสำหรับเกมเกนชินใช้ได้ไหมแต่ถามว่าร้อนไหมก็มีร้อนนะครับ <laughs> ถ้าปรับสูงสุดแบบนี้นี่คือมีร้อนนะ ถ้าแบบว่าอยากให้เล่นนานๆโดยที่เครื่องไม่ร้อนนี่ผมแนะนำให้ปรับกลางนะครับ ปรับกลางแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate โอ้โห อย่างนี้สบาย เรียกว่าอุ่นๆน่ะ เล่นกันแบบยาวๆอ่ะ นี่ หกสิบ frame rate นะ ปรับกลางก็ smooth นะทุกคน ดูดิ อ่ะ ทดสอบให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับเกม Genshin Impact